นี่นะคะก็คือการเลือกไม้เอาไปแซะหน่อเพื่อเอาไปชำนะคะ
อันนี้จะเป็นไม้อิชินอฟนะคะ ก็อันนี้ค่ะหน่อแบบนี้ค่ะเราก็จะเอาไปชำต่อ แล้วก็อันนี้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เราเลือกไว้แล้ว แล้วก็จะเอาตะกร้ามาเก็บกัน เพื่อนำมันไปแซะหนอ อันนี้นะคะก็จะเป็นอิชินอฟ อันนี้จะเป็นโลบิเวีย อันนี้ก็โลบิเวียนะคะ นี่ค่ะติดตุ่มตาดอกแล้ว เราต้องเอาน้องไปชำ